ผม อ่าวันนี้มีส่งสองตัวนะครับผมจากกลุ่มสมาชิกคนนอนน้อยนะครับผม ขายแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับผมที่เหลือปลอมหมดนะครับผมเดี๋ยวนี้ปลอมเยอะด้วยมิดเยอะด้วยนะฮะ เฮียรอนนะครับผมส่งงานคูเซ่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม ในรูปแบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผมสี่นิ้วเก้ามม แม็กแท้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยกฐานให้คุณ แต้มนะครับแต้มจ๋านะครับอ่า เป็นตัวนี้นะครับผมตอนนี้รออะไหล่เข้ามาคือตัวเซฟนะครับผม เพราะว่าเซฟตัวนี้ไม่มีนะฮะ ถอดไปอะไหล่หายนิดหน่อยนะครับผมเป็นงานยกฐานนะครับตัวนี้ แม็กแท้นะครับผม ตัวนี้เป็นแม็กทดลองนะครับที่ผมทดลองหลายตัวแล้วแต่ให้คุณ แต้มเนี่ยคือตัวนี้นะครับผมเป็นตัวใหม่เลยนะ ตัวนี้นะครับที่จะให้ไป ส่วนประกับนะครับประกับตัวนี้ก็เป็นประกับใส่ไปงั้นแหละครับผมให้ไปก็เป็นประกับ หรือคุณแต้มอยากได้ประกับนี้ก็บอกผมได้นะ ให้ตัวนี้ไปใหม่ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องราคา กำไรผมไม่คิดเยอะตัวนี้ผมให้ไป อืม แม็กแท้นะครับ ดูเกลียวเนี่ยเช็คนะครับลูกไม่ ไม่มีนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับดูเกลียวนะครับผม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมส่องเกลียวแป๊บนึงนะฮะ สักครู่นะครับสักครู่ เกลียวคมๆนะครับผมเข็มตรงๆนะฮะ อ่ะให้คุณแต้มนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดู มันค้างสไลด์ไหมนะครับ ไปเอาสักครู่นะอ๋อดูนะครับผมไม่ได้เอามือแตะนะครับ ค้างนะครับผม อืม ค้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปลองทดสอบกันเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัด คัดปอกหกนัดนะครับ แม็กแน่นนะครับ คัดปอกหกนัดนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหมดแม็กสไลด์ค้างครับผม เป็นงานยกฐานนะครับผม ให้คุณ โฟกัสแม่ ตามนี้นะครับผม สองสอง ให้คุณเจน ไม่มีอะไรมากมาย ตัวนี้เดี๋ยวไปเทสอีกคลิปหนึ่งดีกว่า จุบุจุบุ มีลูกป่าวะ เดี๋ยวไปเทสอีกคลิปหนึ่งครับตัวนี้ สวยอ่ะ สวยอ่ะ อยากอยากได้เองเลยอ่ะ อีกสักหน่อยสักหน่อย ขัดอีกสักสามนัด จุบุจุบุ จุ๊บจุ๊บ